Talk of the Town ครับท่านผู้ชมฮะพาไปเที่ยวเทศกาลแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครั้งที่ 36 นะฮะงานเนี่ยคนไปเยอะมากๆ แล้วก็จัดอลังการทุกปีนะครับ ตามน้องทิพย์ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็ก โดยสมาคมเทศบาลนครและเมือง วันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เห็นทิพย์นุ่งโจงห่มสบายแบบนี้ เพราะว่าวันนี้ทิพย์มาอยู่ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 36 แล้ว ต้องบอกว่างานสมเด็จพระนารายณ์เป็นงานที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวลพบุรีมากๆเลยค่ะ แล้วก็จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการทุกๆ ปี ปีนี้ก็เช่นกันค่ะ บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจนั้น ตามที่เข้าไปด้านในเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและจุดที่ทิพย์ยืนอยู่นี้ก็คือหน้าสวนราชานุสรณ์ค่ะ ซึ่งอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ ด้านในเขาว่าสวยเหมือนสวนบนสวรรค์เลยค่ะ จะเป็นยังไงตามทิพย์เข้าไปค่ะ เดินเข้ามาในสวนราชานุสรณ์คือสวยเหมือนสวรรค์จริงๆค่ะคุณผู้ชม ดูการประดับตกแต่งนะคะ ไฟเต็มลานเลย นอกจากนี้ก็ยังมีต้นไม้แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับสวยงามจริงๆค่ะคุณผู้ชม สวนสวยขนาดนี้ต้องถามคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการจัดงานแล้วค่ะ ท่านนายกเล็กเมืองลพบุรี ท่านจำเริญสละชีพ สวัสดีค่ะ
ดีครับ ต้องยอมรับนะครับ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นระดับโลกไปแล้ว ที่คนเข้ามาเที่ยวมหาศาล
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจลพบุรีก็จะมีแต่งานแผ่นดินนี่แหละ ที่เชิดหน้าชูตาและเรียกเงินเข้ามาได้
ค่ะ
การแต่งกายย้อนยุคเราทำมารอบนี้เป็นรอบปีที่ 36 หน่วยงานผม นักเรียนผมเกือบ 5,000 คน แต่งก่อนเป็นเดือน ตรงเนี้ยมันเป็นความภาคภูมิใจของคนลพบุรี งานแผ่นดินเนี่ย ไม่ใช่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งจะทำได้นะ ผมว่าเป็นจังหวัดเดียวของโลกเลยนะ
อืม ค่ะ
ว่าที่แต่งไทยทั้งเมือง แล้วก็เต็มใจแต่ง
ค่ะ
ดีใจที่สุดก็คือ งานทั้งหมดไม่มี organizer ออกจากหัวผมเองว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ค่ะ โอ้
คุณคิดดูขยะทั้งงานทุกจุดในงานเนี่ย
ค่ะ
เทศบาลบางทีเก็บถึงเช้า
ค่ะ
เย็นก็สกปรกต่อก็ทำแต่เราไม่ว่าเพราะว่าเราทำแล้วเรามีความสุขเนาะถ้าทำแล้วประชาชนเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย
พาชมได้ไหมคะท่านนายก
ได้ครับได้ครับ
โอ้ยมีหลายจุดหลายส่วนมากเลยไปกันค่ะคุณผู้ชม
เนี่ย เรื่องเวทีการแสดงเนี่ยนะ
ค่ะ
ถามว่าเอามาจากไหน เอาจากโรงเรียนทุกโรงเรียนเราไม่ต้องไปบอกเขา เขาเนี่ยทำหนังสือมา
ค่ะ
ขอมีส่วนร่วมในการแสดงบางโรงเรียนก็ใหญ่บ้างบางโรงเรียนเล็กบ้างพอจบเด็กๆแสดงแล้ว
ค่ะ
เราก็จะมีแสงสีเสียง
ค่ะ
นะแสดงต่อจากนี้ โดยเทศบาลมีคนแสดงประมาณ100 กว่าคน
100 กว่าคน
แต่เด็กๆกับครูทั้งนั้น
ค่ะ
นะก็เลยถามว่าเป็นไงไหมดีครับคนก็มาดูอย่างนี้แหละแต่ส่วนใหญ่คนจะมาชอบถ่ายรูปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งานในโลกนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรหรอกจะเข้าไปถ่ายรูปกันอย่างเดียวไม่ดูถ่ายรูปอย่างเดียว
ข้างหน้าว่าสวยแล้วคุณผู้ชมอย่าพลาดข้างหลังนะคะท่านนายกกำลังพาเข้าไปชมค่ะ ท่านนายกคะทราบมาว่าท่านนายกกำลังจะมีโครงการเพื่อคนในชุมชนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโซลาร์เซลล์ทั้งเมืองเลยเหรอคะ
ไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยที่มีปัจจุบันทั่วเมืองลพบุรีเนี่ย
ค่ะ
มันมีมาตั้ง 70-80 ปีแล้วเราพอเสียทีเสียทุกวันวันละ 80 จุด 60 จุด
อืม
เราต้องไปเปลี่ยนประหลาดตาร์เตอร์แล้วก็ไฟ
ค่ะ
ตอนนี้ถามว่าแค่เปลี่ยนอย่างเดียวค่าใช้จ่ายเรื่อง service พวกนี้มันมหาศาล
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เลยถามว่าแก้ไขว่าทำยังไงให้มีใช้ไฟฟ้าราคาถูก
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ต้องเสียอะไรมากก็เลยคิดว่าเราจะทำโซลาร์เซลล์
ค่ะ แล้วโซลาร์เซลล์ที่พูดถึงเนี่ยจะไปให้ส่องสว่างบริเวณไหนบ้างคะท่านนายก
คือณเวลานี้อันดับแรกเนี่ยเราต้องตามซอยความแสงสว่างไม่ถึง
ค่ะ
หรือไฟจริงไม่ถึงครับ
ก็เน้นตรอกซอกซอยเพื่อให้เป็นความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยให้มากขึ้นนะคะจุดต่อไปก็คือมีการปรับปรุงถนนพระนารายณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับคือถนนพระนารายณ์เนี่ยปีนี้เราของบอุดหนุนไปนะตรงตั้งแต่สระแก้วไปถึงศาลพระการ
ค่ะ
แต่งบประมาณเขาให้เราสนับสนุนเราก็สนับสนุนประมาณ4.5 ล้าน
ค่ะ
เราก็โอเคตามนั้น
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของน้ำทางลพบุรีมีการดูแลจัดการเรื่องของน้ำยังไงบ้างคะ
การบริหารจัดการน้ำเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
หนึ่งเราต้องดูด้วยช่วงไหนที่ฝนตกหนักทำท่าน้ำท่วม ฝายต่างๆที่อยู่ในรอบลพบุรีเนี่ยเขาค่อยๆปล่อยระบายไป
ค่ะ
นะแล้วทำท่าว่าจะหยุดฝนจะหยุดช่วงเขาก็กักเก็บน้ำไว้แต่ณเวลานี้ของเราเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องน้ำแล้งทีนึง
ค่ะ ค่ะ
เรามีเส้นสายผ่ากลางเมืองลพบุรีเนี่ยมี2เส้น
ค่ะ
คือเส้นของแม่น้ำลพบุรีกับคลองชัยนาทป่าสัก
ค่ะ
ซึ่งอยู่บริเวณสระแก้ว
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าน้ำมีอยู่ปีแห้งขอดเลย
ค่ะ
ผมจะต้องเอาน้ำเนี่ยไปหาน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆใส่รถแล้วมาบริการประชาชน
เพราะว่าน้ำเข้าไม่ถึงประชาชนเลยอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยค่ะท่านนายกเรื่องการจัดการลิงค่ะท่านนายก
ตอนนี้มัน เข้าไม่ถึง ลิงเนี่ยต้องเข้าใจนะฮะ ว่าลิงลพบุรีเนี่ย
เป็นของคู่กันเป็นสัญลักษณ์เนี่ย
มันเป็นลักษณะเดียวกันเลย คำว่าลิงเนี่ยเขาก็นึกถึงเจ้าพ่อพระศาลพระการถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองไม่มีใครอยากจะแตะต้องลิง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ลิงตอนนี้มันปริมาณมันเกินกำหนดแล้วแล้วไม่ได้อยู่จุดที่เขากำหนดก็คือศาลพระการกับปางซ้ำยอด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
ตอนนี้มันกระจายไปทั่วบ้านทั่วเมือง
ค่ะ
เละหมดแล้วถ้าเอาลิงออกจากสัตว์สงวนนะและใช้ให้อำนาจ1ท้องถิ่น2ผู้ว่า3มทบ13 จบ
ค่ะ
ทุกไม่ใช่จบเฉพาะลพบุรีนะทั่วประเทศจบ
ค่ะ
แนวความคิดของผมนะฮะสิ่งใดที่ประชาชนเดือดร้อน เราต้องรีบทำก่อนจะให้ประชาชนรักเราปลื้มใจเราเราต้องแสดงความรักให้ประชาชนเห็นก่อนหรือทำถนนหรือถนนเสียหายประปาเสียท่อตันอาจจะดูไม่ทั่วถึงของเขตเทศบาลมาเขียนคำร้องเลยเขียนปุ๊บไปเดี๋ยวนี้พูดจริงทำจริงไม่ทิ้งประชาชนนี่คือคติของผม
โอ้แล้วมองเป็นคนที่เรารักด้วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยรวมไปถึงคุณภาพชีวิตต้องยกระดับขึ้นมาให้
ใช่
มีมาตรฐานด้วยใช่ไหมคะ
ของลพบุรีเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งอันดับแรกคือในวังแน่นอนเพราะมีโบราณสถานแล้วมีพระแสงของง้าวมีของโบราณโชว์มากมายแต่แล้วก็จุดสำคัญก็คือ
ค่ะ
อาหารที่ผลิตก็มีไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ส้มฟัก นะแล้วก็ร้านอาหารเป็นอาหารโบราณซึ่งทำให้คนมาเที่ยวกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ต้องไปร้านอาหารบัวหลวง
ก่อนที่จะมาหาท่านนายกท่านรองนายกรวมถึงท่านรองปลัดก็พาไปชิมไข่เค็มมาค่ะอร่อยมากเลยเป็นไข่เค็มที่พอกด้วยดินสอพองใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ใช่ คือต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่างานแผ่นดินเนี่ยเราก็ทำมาเป็นปีที่ 36 แล้ว
ค่ะ
นะได้รับความนิยมชมชอบจากพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ใช่จังหวัดลพบุรีอย่างเดียวจังหวัดข้างเคียงเนี่ยแม้กระทั่งเชียงรายเชียงรายยังมาเลย
เรียกได้ว่าทั่วประเทศนะคะท่านนายก
ทั่วประเทศเขามุ่งมาปากใต้ก็มานะครับปากใต้ยังมาดูเลยผมบอกได้คำเดียวว่าณเวลาเนี้ย
ค่ะ
เราทำเนี่ยดัดแปลงแก้ไขทุกปีให้มันดีขึ้นแต่
ค่ะ ไม่หยุดพัฒนาจริงๆนะคะ
ต้องไม่หยุดครับต้องไม่เปลี่ยนต้องและอาจต้องเพิ่มแต่ต้องมากกว่าเก่า
ค่ะ
เที่ยวปีนี้มากกว่าทุกปีที่ผ่านมาแล้วปีต่อไปต้องดีกว่านี้
สวนสวรรค์วังพระนารายณ์ตรงนี้เป็นจุดที่พลาดไม่ได้จริงๆค่ะไฮไลท์สำคัญของเทศบาลเมืองลพบุรีตรงนี้เนี่ยทุกคนต้องมาเลยนะคะวันเดียวเที่ยวได้ค่ะบรรยากาศเนี่ยกลางวันและกลางคืนก็แตกต่างกันมีที่ให้เช็คอินถ่ายรูปแชะแล้วก็แชร์ได้เยอะทีเดียวเลยค่ะนุ่งโจงห่มสบายแบบนี้แบบท่านนายกแบบนี้มาถ่ายรูปในงานสมเด็จพระนารายณ์ด้วยกันนะคะคุณผู้ชม Talk of the Town หมดเวลาลงแล้วค่ะสัปดาห์หน้าเราจะพาไปเช็คอินที่เทศบาลไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกด้งมากเลยค่ะพบกับทิพย์และ Talk of the Town ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เรา